สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กพาทุกท่านมาชม เอื้องกุหลาบแม่เมย มีการบานออกมา ดอกสวยๆหอมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลย ฤดูกาลกล้วยไม้ป่า เอื้องกุหลาบแม่เมยแทงช่อดอก มีดอกบานออกมา สีสวยงามมากเลยนะคะ เอื้องกุหลาบแม่เมยจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่อาศัยอยู่ในป่า ฤดูกาลนี้ได้เห็นดอกของเขาที่สวนบ้านติ๊กเองนะคะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่มีสีสวย ก็กลิ่นก็จะมีกลิ่นที่หอมชวนให้ชมเลยนะคะ สำหรับต้นนี้กระถางนี้จะเป็นกระถางที่แทงช่อดอกออกมา ลักษณะของช่อดอกก็จะมีลักษณะช่อที่สมบูรณ์ยาวย้อยออกมา อยู่ใกล้ๆอย่างนี้กลิ่นหอมชวนให้ชมเลยนะคะสำหรับกล้วยไม้ป่า ไม้ป่านำมาเลี้ยงที่สวน ซึ่งปรับ สภาพภูมิอากาศให้เขาอยู่ในสวนใต้สแลน การปลูกทำให้ต้นสมบูรณ์ ดอกก็มีให้ชมนะคะ นี่ก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่สวนบ้านติ๊กมีให้ชมทุกช่วงฤดูกาลเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ป่า ไม้ที่ปลูกเพาะเมล็ด ไม้ที่ปลูกเนื้อเยื่อ ดอกกระถางนี้จะมีอยู่2ช่อดอกนะคะ ที่มีลักษณะการบานออกมา เอื้องกุหลาบแม่เมยนี้จะเป็นไม้ที่ เห็นให้ชมในช่วงเดือน เมษายนถึงพฤษภาคมนะคะ ลำต้นปลูกสมบูรณ์รากเดินดี ทำให้ดอกของเขามีการแทงออกมา ให้ชื่นชมให้เชยชมนะคะ ดอกนี้มีการบานออกมาสักพักระยะหนึ่ง กลีบดอกเริ่มร่วงแล้วค่ะ ฤดูหน้าฝน การที่ดอก กล้วยไม้ทุกชนิดพันธุ์ที่มีลักษณะการบานลักษณะแบบนี้ ขอแนะนำการให้ได้ชมดอกเป็นระยะเวลานานยืด เวลาออกไป ให้แขวนไว้ที่ ใต้หลังคาบ้านนะคะ เพื่อที่จะดอกของเขามีความคงทนนะคะ ทำให้เราได้ชมนานๆ สำหรับเอื้องกุหลาบแม่เมยนี้ ลักษณะการบานก็ นานบานนานพอสมควรนะคะ บานออกมาแล้วสวยงามมากเลยค่ะสำหรับสีดอกของเขา สีหวานสีชมพูตัดกับสีขาว เป็นลักษณะดอกที่ สวยมากเลยนะคะสำหรับดอกมี การ เน้นของจุดกลีบดอกด้วยทำให้ ตัดกันกับสีเข้มแล้วก็สีอ่อน แล้วก็จะมีจุดตรงกลางเล็กๆสีเหลือง นี่คือความสวยงามของดอกเอื้องกุหลาบแม่เมย ติ๊กพามาชมที่สวนบ้านติ๊กเองนะคะ ฤดูการแทงช่อดอกนี้หน้าฝนเลยนะคะ ช่วงฤดูหน้าฝนที่อีสานบ้านติ๊กเริ่มมาเยือนแล้วฝนตกตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้รากของเอื้องกุหลาบแม่เมย มีลักษณะการ รากเดินดีเลยนะคะ ความสมบูรณ์ของต้นรากก็เป็นส่วนสำคัญ รากก็เดินออกมา นี่คือจมูกรากของเอื้องกุหลาบแม่เมย ซึ่งเป็นกล้วยไม้ประเภทรากอากาศนะคะ วัสดุเครื่องปลูกติ๊กก็ ใช้เป็นกระถางที่โปร่งโล่ง เพราะว่ารากของเขาจะเป็นรากที่ รากอากาศมีลักษณะที่ใหญ่ ถ้าเราใช้เครื่องปลูกเป็น กาบมะพร้าวสับก็จะทำให้รากมีลักษณะเน่าเปื่อยได้ เราเลยใช้เป็นเครื่องปลูก ข้างในจะเป็นถ่านหุงต้ม เพื่อที่จะอุ้มน้ำกักเก็บน้ำระบายน้ำได้ดีนะคะ สำหรับรากอากาศ จากคลิปที่ผ่านมาติ๊กได้พาทุกท่านมาชม มาดูวิธีการปลูก กล้วยไม้ชนิดพันธุ์ต่างๆนะคะ การปลูกกล้วยไม้ก็จำเป็นและก็สำคัญต่อการใช้วัสดุปลูกหรือว่าเครื่องปลูกนะคะ ถ้าเราเลือกถูกก็จะได้เห็นได้ชม ดอกอันสวยงามของเขาที่พาทุกท่านมาชมนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ